กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่เฮือนสองตายายที่ลมพัดไปนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้แบบว่า อันคือสิแม่นญาติที่ทำเพิ่นเฮาก็บ่เคยเห็น
เอา
แต่ว่าญาติ
หึ
อย่าว่าญาติทางอัน พระเจ้าเพิ่นน่ะนะ
อืม
เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะว่าคันว่าเป็นญาติของเฮาก็บ่แม่นแต่ว่ามาซอยเหลือเพิ่นนี่พี่น้อง จากญาติทางใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็มาซอยเหือซอยแฮงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือสิเป็นลูกสาวของเพิ่นเนาะลูกสาวกกเนาะนี่เนาะ
ลูกสาวยาย
ลูกสาวยายบ่แม่นลูกสาวของผัวเด้อพี่น้อง ลูกสาวกับผัวนี่มีแค่สองคนพี่น้องเอ้ย อันนี้ลูกสาวยายคนเดียว
หัวเข่า
ลูกผัวเก่าเนาะ เพิ่นกำลังอันแบบว่าเกียมสิว่าเคิงเคิงบ้านใหม่พี่น้องเอ้ยสิปลูกบ้านใหม่พี่น้อง มากับระบ่าวมื้อนี้มาลุย
เบิ่งครับ
เป็นจังได
สบายดี สบายดีสบายดี
อันนี้นี่นี่นี่เห็นแต่ตายายบ่
โอ้ย
บ่อัน
อยู่พี่น้องเอ้ย
บ่พ่อใหญ่
นะ
อันนี้นะพี่น้องทางอันพระเจ้าบ่ อ๋อแม่นอีหลี
อ๋อนั่นแหละเฮาเฉพาะเฮาจะบ่เคยเห็นหน้าว่าซั่นซะ เฮาก็เลย <laughs> คือสิแม่นว่า
พวกพระเจ้าพวกพระเจ้าพวกพระภิกษุพวกพระเจ้านะเขา
โอ้
นี่แหละ
ญาติที่ทำเพิ่นอ้าวพอน้องขอดก็มาแล้วพี่น้อง
ไม่ใหญ่ก็เขาน้ำเพิ่นเลยละ เออ พี่น้อง
อืม
แล้วน้องเชียร์มาซอยกันนี่แหละ
โอ้
ตัวปากซอง
อืมแต่ก็ยังดีเนาะมีมาซอยเหือซอยแห้งว่าซั่นซะ
นั่นแหละ เออมาซอยกัน จะได้
บ่ได้ซอยเงินซอยคำก็ได้
กันเลยกัน ยอดว่ามันเป็นไก่นี่แหละนี่ได้แหละ เป็นน้ำ
อืม ยังดีอยู่
เว้าบ่ได้เว้าจากบ่ได้เลยไม่ใหญ่ในเฮือนจะว่าเวไปหาเพิ่นแหละจะพออยู่พอเศร้าน่ะ
อืม
เออ
ซอยเหือซอยแห้งว่าซั่นซะ
นั่นแหละพอดี
อืม ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดบ่อนเคิงเฮือนเนาะเคิงเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย
กับเตรียม
สิย่อเฮือน
สิย่อเฮือนใหม่ เพิ่นซื้อมาเบิดเลยพี่น้องปูนค่ะพี่น้อง ทรายหินก็อยู่นอกพุ่นแหละพี่น้องพูน อันนี้ก็เป็นเหล็กเนาะ
จังหน่อยจังหน่อยอีกมาเราจังหน่อยอีกมากำลังรวยมาอีกนะ
เออ
เออ
อิฐอิฐกับเสากำลังมาเนาะตอนนี้
เออกับเลือดครับครับครับเคลื่อนครับเคลื่อน
อืม เห็นแต่ตายายบ่อยู่มื้อนี้ยายไปเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้องเอ้ย
อ้าวเด้อยังหาเด้อพี่น้องเอ้ยบริจาคได้เลย
ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ
นี่ยังหาเอา
ซอยเหือซอยแห้งกันพี่น้องเอ้ย ซอยคนใหม่คนตอก
นอนแล้วง่วงแฮง
<laughs> เอียง
ง่วงนอนบ่
นอนนอนบ่ได้เลือกที่เลยเนาะผุนยายมาเลย
นิ้วบอลตากเสื้อผ้านะ
บ่อนตากเสื้อผ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผ้าห่มเนาะ เสื้อผ้าหนาเพพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละพี่น้องงัวที่เพิ่นนั้นไปเกี่ยวหญ้ามากับพุ่นๆมาแล้วพี่น้องเซ่มาแล้วพ่อ ไปเกี่ยวมาให้งัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยงัวก็บ่ได้นั่นแหละพี่น้อง เพิ่นไปหาขี้ซี่พี่น้องหาขึ้นต้นขี้ซี่นี่แหละเนาะขายขี้ซี่และซื้องัวตัวนี้กับพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ยินแว่วๆอยู่ ว่าขายขี้ซี่ซื้องัวว่าซั่น
พี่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 นี่ใช่ไหม
ฮู้จักแต่แท้
เร็วเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็ว
สั่งเด้เอียง นาน ฮู้จักความแท้ใดพี่น้องเอ้ย สำคนผู้หนึ่ง
อืม
ไปเกี่ยวหญ้าบ่แม่เฒ่า อืม เกี่ยวหญ้ามาให้งัวพี่น้องเอ้ย
ไล่ที่ไล่ทางช่วยเหลือกัน
เผื่อผู้ใดบ่มีเงินก็ซอยเหือซอยแห้งเนาะ อืม บ่เมื่อยเซ่มาเตนี่นะ
อืมเหนื่อยแล้ว
กินข้าวเช้าแล้วบ่
อืมไม่อยากแล้ว
อืมกินข้าวกับหยัง อืม จะกินกับหยังดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้ เพิ่น คือเฮาคือเฮาว่าแหละเนาะเพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่ง เว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
บอกบ่ได้ เรา
เว้าบ่ได้ เพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเมื่อยเป็นสักแล้วเพิ่นก็เว้าบ่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ย พ่อเอออะอะพ่อบ่ค่อยเข้าใจนะพี่น้อง พี่มาทางพี่แม่เฒ่า อืม นอนอยู่ไสแม่เฒ่านอนอยู่เทิงหรืออยู่ลุ่ม นอนอยู่นี่บ่ เออเพิ่นนอนอยู่ในนี่ได้พี่น้องเอ้ย อืม เสาก็ยังบ่ได้มาสิย่อเฮือนก็ได้จนสวยเลยพี่น้องเอ้ย เสาเพิ่นยังบ่มาอยู่ ตอนนี้ก็ญาติที่ทำเพิ่นเนาะ มาซอยเหือซอยแห้ง สิปลุกบ่อนเก่าบ่แม่เฒ่า
อืมเป็นนี่
โอ้ อืมหลานชายเพิ่นอันนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยที่ว่าอยู่น้ำเพิ่นนี่แหละเพิ่นเลี้ยงแต่ยังแดงๆเนาะแม่เฒ่าเนาะ เลี้ยงแต่ยังแดงๆบ่แหละใหญ่มากก็จักสิได้กินเหือกินแห้งหรือว่าสิไปนำเมียแหละก็ยังบ่ฮู้ <laughs> สิไปนำเมียบ่หรือสิเลี้ยงแม่เฒ่ากับอันพ่อเฒ่าก็ยังบ่ฮู้เด้อนี่เด้อหลานชายนี่เด้อ จักปีแล้วแม่เฒ่าสิบปีฮอดบ่
จักแหละ
ประมาณนี้แหละเนาะประมาณสิบปีนี่แหละ อืม ยังเรียนอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็โรงเรียนหยุดโรงเรียนพักพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนโรงเรียน ข้านนี่แหละพี่น้อง คือสิหยุดหยุดย้อนโควิดนี่แหละเนาะ คือสิแม่น หลานสาวก็ยังบ่ได้ไปคือกันอันนี้ก็ นี่เพิ่นกำลังขุดสิ เฮ็ดบ่อนอันเอาเสาลงนะพี่น้องสิยกเฮือนนะ ก็ซอยกัน ไปย่างไปเบิ่งทางผมพี่เฒ่า อืม อันนี้ก็เป็นแม่เฒ่าของเฮานี่แหละพี่น้อง เป็นอาของเฒ่าแม่ว่าซั่นซะน้องของอัน น้องของพ่อพ่อเฒ่าโอ้ยแนวใดเลยพี่น้องเอ้ยอาของแม่เฮาแล้วเป็นแม่เฒ่าของเฮานี่แหละพี่น้อง เฮาก็เว้าบ่เป็น <laughs> โอ้ จะเอาสุดพุ่นเลยบ่หรือว่าแนวใด มาคนเดียวบ่ล่ะบ่าว
เออมาคนเดียวอ่าสบายดี
<laughs> มาคนเดียวเพิ่น แล้วสาวบ่ได้มาติ
บ่ได้มา
นิสัยบอกว่าสิมา
บ่สบาย
เออ อืม ได้ที่ปลูกเฮือนใหม่ก็ปลูกบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ถ้าเบิ่งต่อไปเลยพี่น้องว่าสิซ้ำได้เนาะแต่ก็เบิ่งก็คือสิบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทุนฮอนบ่หลายเนาะ งบบ่หลายเนาะได้ซ้ำมัน นี่แหละพี่น้องเอ้ยซ้ำได้ก็เอาเพิ่นว่าแต่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเงินมาให้อัน แม่เฒ่าเฮาเนาะ พอได้ ซื้อเสาหรือว่าซื้ออิฐซื้อทรายพอได้เฮ็ดเฮือนใหม่ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่เมตตาปราณีเนาะ ที่เมตตาปราณีแม่เฒ่าเฮา คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากปากหมอง บ่อนอยู่บ่อนเซากับพี่น้อง ถ้าแม่นบ่เฮ็ดใหม่ก็ ลมมาหรือว่าฝนมานี่ก็เปียกเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังกะซีแอมกับพี่น้อง บ่อนอยู่ก็ลมมา ลมทางบาดเดียวก็คือว่ายันลงเลยพี่น้องเอ้ย บ่อนอยู่บ่อนเซานี่ก็ได้ ขึ้นไปก็มีแต่แป้นบ่ดีดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็ ขึ้นไปแล้วก็เบาอันฝั่งลาวเมื่อกี้นี่ สั่นทดๆทั่วๆลงมา <laughs> บ่อนเหยียบก็ได้ <laughs> เห็นแม่เฒ่ายิ้มได้เฮาก็ดีใจแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นสิมีบ่อนอยู่อาศัย เพิ่นก็คือสิดีใจแหละที่แบบ มีผู้ใหญ่เมตตาปราณีเพิ่นเนาะส่งเงินมาให้เพิ่น มื้อแรกโอ้ยพี่น้องเฮ็ดบ่ เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยเพิ่นสั่นล้วนๆเลียนๆ ตกมุกตกใจเนาะ แต่เฮาเป็นผู้หนุ่มผู้หยังเฮาเห็นลมเฮายังตกมุกตกใจพี่น้องเอ้ย เป็นหยังแม่เฒ่า เบิ่งคือสิเมื่อยเลยเนาะไปเกี่ยวหญ้ามันนี่เนาะ เออ ก็อืม เมื่อยหั้นแหละผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ เพิ่นก็เฒ่าแล้ว ย่างไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังต้องไปเลยงัวตัวเดียวเลยพี่น้องขายขี้ซี่ซื้อบ่แม่เฒ่า นั่นพี่น้องขายขี้ซี่ซื้อได้พี่น้องเอ้ย ไปหาขี้ซี่จนได้งัวตัวหนึ่ง เฒ่าสำนี้กับพี่น้อง เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดดอกเนาะคือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยย่างไกลหลายก็เมื่อยเพลียมา เมื่อก่อนก็เห็นเพิ่นไปหา เขียดเนาะ ไปหาเขียดก็เซมาพี่น้องเอ้ย ก็เฮาสิเห็นก็มาเห่าดอกเฮาจังแนมไปเบิ่งอ้าวมาแต่ไสเฮาอ่ะเพิ่นน่ะไปหาเขียดมาว่าซั่นย่างเซสุดเซสายมาหิวข้าวก็พอหิวข้าวแดดก็พอแดดพี่น้องเอ้ย คันบ่หาก็บ่ได้กินคือว่าแหละพี่น้อง ก็ยังดีบ่มีบ่อนหาเนาะคันไปซื้อตลอดก็
ตั้งเสานี่
ท้องแห้งพอดีพี่น้องเอ้ย เงินคำก็บ่ค่อยหลายเนาะ
เออ
อืม
สร้างประเทศมาตร สร้างประเทศมาตรฐานนี่ดอก
พี่น้อง เมื่อนี้เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนพี่น้อง สบายดี